มุดใช่ไหม โอ้นั่นไง นี่ค่ะ เราจะได้หน่อแบบนี้ แต่ว่าเราต้องขึ้นไปอีก แม่ ไปทางไหน ฮะ เอาหาเลยเหรอ นี่นะทุกคน เราก็คิดว่า ไอ้มาจะได้เอาของวางก่อน ยังไม่ได้สักหน่อเลย รัด อึ๊บ นี่ บอกเลย เหงื่อเต็มตัว ยังไม่ถึงครึ่งทาง นี่ไง เจออีกหน่อแล้วพี่ไอ้ ไอ้มา มีดอยู่นี่นี่ เอามีดออกดิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ไอ้ทำให้ โอ้ นี่ ใช่ไหม
สั้นก็เอา
เอ้า ก็ไปกิน การหาหน่อไม้ไหนของแม่อ่ะ อ๋อเขาเอาแบบนี้ เอาน้ำไหม
น้ำอยู่นี่
เอา นี่ เอาใส่ให้ยายไป หนูเขาหักกันอยู่ข้างบน เสียงเด็กเต็มเลยนะทุกคน กินน้ำก่อนไอ้ ไอ้พักกินน้ำ โหแม่กินแล้วก็เอาขวดทิ้งนะ อะยายอะเอานี่เนี่ย อันนั้นล้างปาก ไม่ใช่อะไรหรอกหนัก แบ่งน้ำไม่กิน เนี่ยประมาณนี้ เป็นไงขึ้นเขาครั้งแรกไอ้ โอ้ยังไม่ทันถึงไหนร้องโห่เลยนะ เขาบอกว่ามีเห็ดใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ
ถึงไปหากินของเขาพันเห็ดเฉยเลย
เออ
นี่หายังสิจะได้
เออ ไป เข้าไปดู ยายเดินมากับป้า อย่างเงี้ยเหรอแม่ นั่นไงเขาเดินลงมาไอ้เขาหักไปเห็นไหม ไม่มีเลยค่ะ <laughs> อย่าย้อนเลยค่ะ อ๋อ ไม่มีเลยค่ะ ทางนี้ อ้าว อ๋อ ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ เออ เดินมาทางตรงยังไม่เห็นอะไรเลยนะ อ๋อ นี่ค่ะ ป่าหน่อไม้ มาทางไหนแล้วคะ อ๋อ ยังไม่เจอนะ เดินมาไม่เห็นมีถุงเลยเนาะ
ไป
นี่เจอแล้วทุกคน นี่ นี่เขาต้องหักอย่างนี้พี่ไอซ์ ดูฝีมือป้า
หน่อหน่อย
โอ้ยนี่กระบนหน่อน้อยหน่อใหญ่เอาไปเถอะ
ที่เอาก็รักลูกเดียวตัวหน่อหน่อย
เอาเหรอ เอาก็ไปกินกับน้ำพริกไง อร่อยเนาะ อาจจะมีแบบ โยกเยกนะเพราะว่ารัดอะ ถือโทรศัพท์ไม่เสถียรนะทุกคน3 นาทีละเดี๋ยวตอนไปเจอเยอะๆเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ นี่ค่ะ เจอแล้ว เจอ2หน่อนะคะ แต่ถ้าเป็นยายจะให้เอาหรือเปล่าไม่รู้นะ เรามีมีดมาด้วย แต่ว่าอันไหนที่มันหักได้ อุ้ย นี่ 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 เราก็จะได้หน่อไม้ แบบนี้ค่ะเราก็ยัด นี่แล้วก็มีหน่อนึง นี่ แบบนี้ อึ๊บ นี่ นี่บางคนเขาก็หักแบบนี้เลย แต่เรามีมีดช่วย ทุ่นแรง นะคะ เขาก็จะเดินหากันแบบนี้ รัดก็ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนี่ นี่แบบนี้ นู่นยายมาแล้ว ยายมาแล้ว ได้ไหมพี่ไอ้ ให้ได้กี่หน่อ นี่เราก็เจออีกแล้ว นี่เขาหักไปหน่อนึง แต่ว่าเราเจอหน่อนึง เนี่ยแม่ อย่างนี้ใช้ได้ไหม นี่ <laughs> ก็บอกว่าไม่เห็น นี่ เราก็เดินมานะคะ มันก็จะอยู่เป็นแบบนี้
ปุ่นน้อยยัง
ก็นั่นแหละเห็นแล้วนะ นี่ เราก็ จะหัก ก็เอามีด นี่ หักง่ายนะทุกคน ขาวจั่วเลย นี่แล้วก็มีหน่อใหญ่ อุ้ยแม่มีหอยด้วย หอยทากเหรอ อุ้ย นี่ เห็นไหมทุกคน หน่อมันก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นี่นี่ ใช่ไหม อันนี้ได้ไหม โอ้ แม่อันนี้ได้ไหม
ได้
แม่เอามาใส่ย่ามแม่บอก อันนี้ของหนูมีแต่ของอะเนี่ย ในกระเป๋าเนี่ย เอาพี่ไอ้ นี่ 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 พี่ไอ้นี่ ไอ้หน่อนี้ เอามีดเจาะลงไป นี่นี่นี่ นี่นี่นี่หน่อนี้เลย นี่ เห็นไหม นะเอามีดแทง เออ แทงบนอีกดิ ค่อยๆ โอ้ย นี่ หนักน้ำ นี่ นัดได้มา เดินชกแฉกชกแฉกใช่ไหม นัดได้มาประมาณ 7นี่ พี่ไอได้แล้ว หุ้ยหน่อใหญ่ด้วย ดู สวยงามค่ะ ค้นหา อ่ะ ใส่ไป นี่ เราก็มากันไม่ถึง แต่ว่าการขึ้นเขา อย่าไปโกง อย่าไปนั่นราคาเขาเลยเนาะ อย่างเหนื่อย ไป เดี๋ยวเราขาต่อค่ะ ข้างบนนะ ป้าก็กลัวมันหกแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห มันจะหล่นไง
คุยไปไอ้ไปแล้วไป
ก็มันไม่รู้เนาะ ไอ้เอาสายให้ป้าดิ
อืม
ไอ้ดูหน่อยดิ
ใช่ละ
ป้าลงเขาเนี่ย นี่แหละการไปหาหน่อไม้บนเขา ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะ ขาสั่นเลยจ้ะ ปวดเข่าเลย เดี๋ยวนั่งก่อน โอ้ย พักก่อน พักก่อน โอ้ย โอ้ย